น่ะ กูก็ขับไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยรู้เรื่อง
ขับแล้วเนี่ย
ขับไปหาหอยขับแล้วหนักบีบแบบแบบแบบแต่มันเขาไม่เลี้ยว
ไปซื้อมา
รถไอ้หนูรถไอ้หนู
หน้าหัวหน้าหัว
ไก่จริงอ่ะ สุขความเจริญกันทุกคน
แม่งไม่รู้เลยเหรอ
กูก็ยืนพวกมึงมาเลยไม่อาบกูกันวะ
ไม่ได้แต่น้ำก็สองอะไรไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอบหลัง
สองอ่ะ
ไหนเพอมาแล้วเนี่ย
กูจะไปต้องใช้เหมือนกัน
ไหนเพอมาแล้ว ไหนเพอมาแล้ว
พิธีรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ครับ นายแสวงนาคบัวนางทวิน
เออเออเออมาได้
อ้าวขอบคุณมาก
เอาไก่ไก่ไก่คนเลี้ยง เอามามา
ยังไม่มาเลยนะ
โหเนี่ย
อ๋อยัง
อ๋อยังเหรอ
นี่
music ก็ music ไม่มีเสียงเพลงเหรอ
ผ่านมาตอนไหนวะผ่านมา ที่ลูกที่จับ นะจุ่มมา ล้างตีนอย่างเดียวต้องล้างตัว เอาไปนะลูกดิจับได้ลูกหัวได้ไหม ลูกหัวดิ
อาบน้ำตาแหวงกันแล้วเปิดเพลงดังถึงบ้านกูแล้วคืนเนี่ย กูจะนอนนะ
นายผานยังไม่ดังอ่ะ หกสิบยัง
จับหัว สิบกว่าแล้ว เออลมเย็นมันตุกลมเย็นมันตุก ดิ
เอ๊ะ
ตัวมึงอาบไปยัง เอ้า ไป
แตงโมไม่ได้เอามาให้ด้วยมันเนี่ย ไหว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 เอกเข้ามาไกลๆเลยโอ้ย เอา เอาน้องอาร์ตน้องอาร์ตก็มาลูกหมู จับเอาจับจับหัวน้องอาร์ตน้องอาร์ต นี่คือกา มา
ตบหัวตบหัวไหมตบหัว
โดนโดนโดน
ไอ้เหลิมร้องไห้ทำไมอะเนี่ยไอ้เหลิมร้องไห้ทำไมเนี่ย
เอาเมเมจับหัวไอ้เมที่หลานนะต้องจับทุกคนเออ
เมย์เปล่า
ก่อยตอนนี้ ก่อยตอนนี้แหละ
เราเราไม่ได้ลาดลุงเด้อลาดคนอื่นเด้อ
อ้าว
ยังไม่ได้อาบเลยวะ
เดินหาแก้ว
แฟนน้องอาร์ต
ป้ากี่เริ่ม
เริ่มมาอาบเด้
เออใช่เห็นไหมไม่ต้อง
เคยมาอาบแล้วลูกอีกแกเปียกจ้าเปียกไม่เริ่มอ่ะเดี๋ยวแป๊บ
หวยท่วมดิโอ้ยน้องกราบ น้องกราบ ลูกหัวลูกหัวพี่ลูกหัวลูกหัว
หงาจะทิ่มตีนนะช้างเอ้ยช้างหงาจะทิ่มตีน
เออจะร้องทำไมล่ะเนี่ยร้องทั้งคู่
น้ำอ่ะเนี่ย
แหม่งแหม่งยกโทษให้นะ
เนี่ยเหรอ
ไปล้างตีนแหวง เมื่อวานเมื่อวานกูไม่ได้โทรนี่มึงนี่รู้ดีโทรหายเองเลยเนี่ย อันนี้ผ่านกูเด้อ
อ่า อันนี้หลานหลานใหญ่หลานใหญ่
ไอ้
เอ้ยจำได้
ไอ้เมย์
จำได้ เมื่อกี้เรียกไอ้หนูเลยอ่ะ เมื่อกี้เรียกไอ้หนูเลยอ่ะโอ้ ครับครับ ครับ ล้างเท้าให้เลย ล้างเท้าให้เลย
ไม่ได้ไปอาบลุงหวิงเลย
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
สาธุเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยร่ำรวย
รับหลังกันโอ้ดูกันมั่งด่ากันมั่งอย่าถือสาแล้วนั่งไม่ได้ เอาลูกมันเต้ไม่ไม่หมาบีบแล้วหัว
แล้วตอนเนี้ย
ข้อหัวข้อหัว
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อตักไว้พึ่งด้วยเสร็จแล้วอ่ะ ตักตักไว้พึ่งด้วยไม่ได้ได้ได้ตักแล้ว มาเลย ตักน้ำให้แม่งด้วยเอาเอาหมาน้อยไปอาบด้วย ตะโกนถือข้าวพี่นี่เลยเด้อ
โอ้ใครก็ไม่อาบน้ำมั่งเลยน่าสงสารนะ โอ้เลี้ยงนะน่ะ
ไม่ใช่น้ำกิน
ไม่กินลูกเดี๋ยวกิน เออ ไอ้หนู ไอ้หนูไปอาบไอ้หนูกันบ้างว่ากันบ้างด่ากันบ้าง
พี่เจมส์ พี่เจมส์ เดี๋ยวนี้
ว่าแรงๆจะมา
เออ
ขอบคุณค่ะรวยๆนะจ๊ะรวยๆนะจ๊ะ
กลับมาตะกี้เอาเดี๋ยว
รวยๆนะจ๊ะ
แล้วไม่ได้ ไม่ได้ไปเขาเอา
เป็นเป็นช่างไฟไฟช็อต
เย็นเป็นสุขเป็นลมลมไฟของพี่น้องเราตลอดไปนะนะ
อย่าไปให้หวยนะหวยออกดูไม่ได้เลย
เอาเพื่อน มึงเอาให้สะใจเลยมึง
ยกยกถัง
ฮะ
ยกถัง
ยกถังเลยใช่ไหม
อย่าร้อนไปเร็ว
ไอ้โดนมึงยังไม่ได้อาบน้ำกูเนี่ย ไอ้โดน
ๆเอา
มึงเอาให้กูตายกันเลยเซ่
ไหว้ด้วยไหว้ด้วย
ไอ้ที่ตังตังไม่ได้ใส่ตังเออ ต้องใส่ตังจ้ะ เออเอา
เองคนเดียวนะ
เป็นเจ้าคนนายคนให้ร่ำรวยนะเบนนะลูกนะ จะไปร่ำเป็นรวยนะให้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ
ได้
ไอ้ที่กลับมึงไม่ได้ตังค์นะวะ โอ้ โอ้ ฟ้ามาเลย
เออเขาจะไม่ได้ตังค์
เฮ้ยเดี๋ยวติ๊กมาจะไม่ได้ตังค์
ตามคิวตามตัง
เออตามตัง
เออหลานคนเดียวเหรอ ลูกหลานคนเดียวเหรอ
กูจะให้ผลหลานกูให้ร่ำให้รวยให้ลงนั่นแกเจ้าทูเจ้าเท ยังยังยังโอ้
น้องกู น้องกู
ไอ้ออสกูไม่เคยให้ตังค์กูเลย
ลูกหลานร้อยเดียวเหรอ ว้ายหัวร้อย
ลูกทำไมอ่ะลูก
ได้ร้อยเดียวอะ
ได้ร้อย
ลูกหลานคนเดียวเองมาลูกหลานเยอะแยะเหรอ
เฮ้ยกูขอพามายี่
หัวได้เหมือนมึง
เออ
หลานจะป่วยแม่น้อง
หมดไอ้นี่
ขนมกัน
นี่แต่พอครับ
โอ้ยอย่าที่มึงอย่าคุยเรื่องนี้
พวกมึง พวกมึงอาจารย์กู แกไปตัดต่อเอา
ไม่ใช่หล่นไม่ได้กระทายตลอดเลยนะ
อร่อยไม่พอดูได้แห้งไปแล้วเนี่ย
นี่เห็ดเข็มเหรอ
เห็ดเข็มจ้ะ
เห็ดเข็มทอด
อาทิตย์สมหน่อยไหม
ขอชิมมั่ง
คลุกแป้งโกกีเหรอ
แป้งทอดกรอบ
อ๋อแป้งทอดกรอบ
ก็รอให้มันออกบอกถ้าออก
กินมันจืดไปน้อยไหมเนาะ
กำลังพอดี
ต้องซื้อเยอะ
อย่ากินเยอะให้เบมดูตัวอย่าง
พูดกับพี่น้องนะมันยังแก้หน้าต่อหน้ากูอยู่เลย
เก่งมันใส่ตะกร้าสิ
หมดเลย หมดยัง ออมออกไปทั้งหมด
มาที่มาพี่เบน
มาหาที่รอดนด
ขนาดโตยี่
กินเลยมาเลย
เอาหันกระดมตามตะแหวงมาดิ
ไหนอะ